ก็สวัสดีนะครับผม ก็ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนฝาหลังMi11t Pro นะครับ มันแตกมายับเลยนะครับ คลิปตัวนี้ก็อาจจะไม่ชัดหน่อยครับ เพราะว่าผมถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ กล้องมันเต็ม โอเคนั้นก็ไปกันเลยก็ ง่ายๆนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันลอนสันที่ ผมคิดว่าทางบ้านแบบ ไม่สะดวกอาจจะไม่มีเครื่องมือ อะไรเงี้ยครับ ก็เราเทไปที่ไพ่ครับ บางๆนะครับ แซะฝาหลังมันออกนะครับ ก็ค่อยๆแซะนะครับ ผมก็จะ แซะไปขอบ น้อยๆครับ ไม่ต้องไปลึกมาก ส่วนอีตรงปุ่มนะครับ เราก็ ระวังสายแพรขาดนะครับ อีตรงไหนมีปุ่มก็เราก็ ระมัดระวังแย่ไปไม่ต้องลึก นะครับ ก็น้ำมันร้อนสั่นก็อย่าเอาไป เทที่ตัวเครื่องนะครับ เพราะเดี๋ยวเผื่อมันน้ำมันอาจจะเข้าไปโดนจอนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็มาใช้ไดร์เป่าผมนะครับผม ก็ ทางบ้านอาจจะมีกันทุกบ้านนะครับ ไดร์เป่าผมไปยืมแม่ยืมพี่สาว เอามาเป่าให้กาเอามันคลายตัวนะครับ ถ้ามันเป็นลมร้อนนะครับ มันก็อาจจะเป่านานฝ่า พวกเครื่องซ่อมมือถือนะครับผม อันนี้ก็เปิดมาแล้ว ตัวนี้กาวมันติดกับฝาหลังนะครับ เราก็ อย่าลืมทำความสะอาดที่ตัวเครื่องด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ไม่ต้องทำความสะอาดมากเท่าไหร่ เพราะกาวติดกับฝาหลังหมดเลย นะครับ ปั๊บ แล้วก็ ตัวนี้ผมหามาได้เป็นงานแบบไม่แท้นะครับ คือผมก็ทำงาน เอาตามงบนะครับแล้วผมก็เอาตัวเครื่องมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้ครับ เช็ดกล้องเช็ดอะไรเช็ดทำความสะอาดฝุ่นนะครับ ลองก่อนนะครับ แล้วก็ลงตามไปด้วยกาวนะครับผม ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นกาวใส นะครับ เพราะว่าฝาหลังตัวนี้มันเป็นสีขาวด้วยนะครับ ถ้าเราไปใช้กาวสีดำนะครับ บางทีเราจะ ไม่สวยเลยครับ มองเห็นข้างหลังเป็นกาวได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นกาวใสแทนนะครับ แล้วก็ กาวมัน แข็งตัวใช้ไดร์เป่าผมเป่านะครับ แล้วก็ลงกาวไปได้เลยนะครับ รู้ว่าลองแล้วมันสนิท ก็ลองนะครับ แล้วก็มา ประกบ นะครับ เช็ดกล้องเช็ดอะไรให้ดีว่าโอเคทำความสะอาดแล้ว ก็ ลองไปได้เลยครับ แล้วก็เช็ดนะครับแล้วก็ ใช้ยางรัดก็ได้หรือว่าเป็น ผ้าเทปก่อนนะครับเพื่อที่จะแบบ มันจะได้ กาวรอกาวแห้งสัก2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นครับเผื่อเพื่อนๆไว้ทำเองที่บ้านก็ขอให้ได้ทำกันได้ทุกคนนะครับก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับโอเคสวัสดีครับ